วันนี้พาไปใส่ชุดไทยเที่ยววัดอรุณนะคะ ไหนครับสามสิบ ครับ ค่าตั๋วเรือสามสิบ เรือมาพอดีเรือก็มาปั๊บเลยดีจังไม่ต้องรอนาน ค่าตั๋วเรือจากสาทรไปวัดอรุณสามสิบบาทนะ คนก็ยังเยอะเหมือนเดิมด้วยความที่ว่าวันนี้วันเสาร์ด้วยแหละ ไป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 กันขึ้นมาข้างบนดีกว่า แดดแรงนะแต่ว่า วัดอรุณ ว้าว สวัสดีค่ะวันนี้ รันอยู่บนเรือนะเห็นไหมเห็นบรรยากาศไหมเออ ว้าว คือวันนี้เราจะมาวัดอรุณนะเสียงอาจจะดังหน่อย เพราะอยู่ตรงท้ายเรือพอดี เหตุ เหตุเกิดก็คือที่ว่า วันช่วงปีใหม่รันไปวัดอรุณแล้วเห็นเขาใส่ชุดไทยไงวันนี้รันก็เลยว่าเฮ้ยเราก็ต้องมาวัดอรุณแล้วได้ใส่ชุดไทยเที่ยวกับเขาบ้าง วันนี้ก็เลยพามาวัดอรุณมาใส่ชุดไทยเที่ยววัดกันเดี๋ยวตอนนี้รันอ่ะมาขึ้นเรือที่สาทรแล้วก็ไปลงที่วัดอรุณค่าเรือสามสิบบาทนะเดี๋ยวไปกัน ข้างบนนี่แดดร้อนมากเลยนะ บอกเลย เรามาถึงวัดอรุณแล้วนะ เดี๋ยวรันจะพาเดินไปข้างๆร้านข้างๆเขาก็จะมีร้านให้เช่าชุดไทยค่อนข้างเยอะเลยแหละ เดี๋ยวเราเดินทะลุออกไปกัน คนเยอะมากขนาดว่ามาตอนช่วงเย็นแล้วนะบ่ายสามกว่าคนก็ยังอย่างเยอะเลย ว้าวคนเยอะมากดูสิ เดี๋ยวรันไปหา เช่าชุดไทยก่อน ว้าว มาคนเดียวจะถ่ายรูปได้ขนาดไหนเนี่ย ตื่นเต้นอะ ว้าว รันเดินออกมาก็คือเดินเข้ามาตรงตรงประตูที่มีพระปรางนะแล้วก็เดินวนขวามาเรื่อยๆก็จะมีประตูด้านหลังให้เราออกเราก็สามารถเลือกร้านได้เลยว่าเราจะเช่าชุดไทยที่ร้านไหน ถือว่าแดดอ่อนอยู่นะหรือแดดแรงวะเนี่ยร้านมาถึงนี่คือบ่ายสามโมงครึ่งนะคนก็ยังอย่างเยอะอยู่ ดีใจจะได้ใส่ชุดไทย เหนือมาละ เดินวนมาเรื่อยๆก็จะเจอประตูนะ เราก็เดินทะลุมาข้างหลังเรื่อยๆ ก็เดี๋ยวจะมาเจอร้านที่เขาให้เช่าชุดไทยอยู่ด้านหลังของวัด นี่ประตูทางออกตรงนี้ ก็จะเจอ ร้านเช่าชุดไทยเยอะมากเลย แล้วแต่ชอบเลือกร้านไหนก็ เช่าร้านนั้นได้เลย รันหิวมาก เพราะว่ายังไม่ได้กินข้าวตั้งแต่เช้าเลย หาอะไรกินก่อน กองทัพต้องเดินด้วยท้องใช่ไหม กินอะไรดี อ่ะมีข้าวอยากกินข้าว โอเค ตอนนี้บ่ายสามสามสิบห้า เดี๋ยวไปเลือกร้านแล้วเปลี่ยนชุด ก็แค่แป๊บเดียวแล้วเดี๋ยวเราไปไหว้พระกันรันสั่งข้าวกะเพราหมูสับ รอแป๊บนึง อืมข้าวหลันมาแล้ว กะเพราหมูสับไข่ดาว เรามาเดินดูหาดูร้าน ตอนนี้คือหาดูว่าเราจะเช่าร้านไหน ชุดไทยเยอะมาก แล้วแต่ละร้านคนก็เยอะมากเลยนะ ว้าว ชุดนี้ก็สวย ใส่ชุดสีอะไรดี เจอแล้วร้านนี้ เขาบอกว่าร้อยห้าสิบด้วย อู้สวยจัง สีทองนี่ก็สวยนะ แต่ละร้านคนเยอะมากเลย จ้า ชุดเท่าไหร่คะ
ร้อยห้าสิบบาทค่ะ
เหรอ โอเคคนไม่เยอะ
ทำโปรให้ฟรี
ใส่รองถอดรองเท้าไหม โอเคค่ะ เลือกให้หนูหน่อย
ให้หนูหน่อย ชมพูไหม
ลองลองมาลองมาเทียบกับเราก็ได้
อันนี้นะคะ
อะไรนะ อ๋อ เครื่องประดับเยอะมาก
เดี๋ยวเสร็จแล้วค่ะ
ขอบคุณครับ ร้านนี้นะร้อยห้าสิบบาท เดินมาหน่อยหนึ่งก็จะเจอร้านที่เป็นร้อยห้าสิบบาทแล้วคนไม่เยอะ แต่แต่แต่ เขินตัวเองว่ะ ดูดิ ตอนแรกน้องเขาจะปล่อยผมให้รันนะ เขาเห็นว่ารันผมยาวเขาเลยว่าปล่อยผมน่าจะน่าจะสวยกว่า โอเคกว่า แต่รันแบบขี้ร้อนไง เขินว่ะ เขินเขิน ไปเข้าไปในวัดกัน ดูดูชุด เห็นไหม ข้างในนี่คือใส่เป็นกางเกงนะ ก็เลยจะอ้วนๆหน่อย ไปเที่ยวกัน เข้าไปในวัดกัน ว้าว ตอนนี้คือสี่โมงเย็นแล้วนะ แดดก็ไม่ร้อนเท่าไหร่กำลังดี นักท่องเที่ยวเยอะ แต่ละคนใส่ชุดไทยสวยๆทั้งนั้นเลยอะปลื้มใจเนาะ นี่ภายในตรงด้านหน้าโบสถ์นะ รูปเล่นอยู่ตรงนี้นานมาก เดี๋ยวเราออกไปข้างนอกกัน มีโบสถ์ที่อยู่ตรงด้านหน้าพระปรางนะ อีกโบสถ์หนึ่ง ตั้งแต่มาหลายครั้งรันก็ไม่เคยเข้ามาที่นี่เลย เดี๋ยวพาเข้าไปกัน ตรงบริเวณนี้ก็ภายในวัดก็จะมีตรงนี้ด้วย อ๋อ ตรงนี้มีขายไอติมสามมิติของวัดด้วยนะ แล้วก็ มีของที่ระลึก แล้วก็มีจุดให้เช่าชุดไทยเหมือนกัน อันนี้คือในบริเวณวัดนะ หิวน้ำอ่ะ แต่ว่า ขอ ขอมาไหว้พระก่อน ตอนนี้คือ วิหารใกล้จะปิดแล้วอ่ะ แต่เดี๋ยวขอขอมาไหว้ก่อน ท่านกำลังปิด คนสุดท้าย หลวงตาเคาะเคาะเคาะให้อย่างแรง <laughs> อันนี้ก็ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นโบสถ์น้อยมีพระแท่นของพระเจ้าตากสิน วันนี้เราใส่ชุดไทยเราจะรอดดีไหมชุดไทยก็ยังจะรอดเนาะ <laughs> โอเค เก็บกล้องก่อน เดี๋ยว เราไปคาเฟ่ของวัดอรุณกัน ไป คาเฟ่วัดอรุณก็อยู่ตรงบริเวณหน้าโบสถ์วิหารนะเยื้องๆกันอยู่ใกล้ๆกับตรงที่เขาขายของที่ระลึกแล้วก็มีชุดไทยให้เช่า ตอนนี้คือห้าโมงเย็นกว่าๆแล้ว คาเฟ่ปิดหกโมงยังได้อยู่ยังได้อยู่ เดี๋ยวเรามา คาเฟ่กัน ในนี้ก็จะมี ไอติมสามมิติ มีรสชาไทยแล้วก็รส กะทิอัญชัน ฮะ อ้าว ปิดแล้วเหรอ ยังไม่หกโมงเลยอ่ะปิดแล้วอ่ะว่าจะมาเข้าคาเฟ่วัดอรุณ จะมาลองกินไอติม เฮ้ยปิดแล้วอ่ะเสียดายจัง เดี๋ยวมาดูก่อนว่ากาแฟแก้วเท่าไหร่ห้าสิบหกสิบนะราคาไม่แพงราคาทั่วไปเลยค่ะกาแฟ แต่เสียดายจัง เสียดายที่เขาปิดอ่ะ มีพี่ <laughs> พี่เขามาบอก บอกว่าถ้าจะซื้อไอติมมีมีร้านไอติมขายอยู่ตรงนี้นะที่ที่ที่เราถ่ายที่รันถ่ายให้ดูเมื่อกี้อ่ะพี่ก็คิดว่ารันเป็นชาวต่างชาติ ก็เลยเข้ามาบอก
เหลือรถเดียวครับ
อันนี้รสอะไรคะ
ลินจิกุหลาบ
รสลิ้นจี่อ๋อ รสชาไทยหมดแล้วใช่ไหม
หมดแล้วครับ
ลองลองลิ้นจี่กันอะ เนี่ยตรงนี้ตรงนี้จะเป็นจุดที่เขาขายไอติมด้วยนะมีรสใหม่ด้วยนะอันนี้คือรส ลิ้นจี่กุหลาบ
ไปไปใจอยู่เนี่ย
อ๋อนี่ ดู เป็นรูปรูปน้องใส่ชุดไทยน่ารักมาก นี่เดี๋ยวเรามาลอง น้องอร่อย หอมลิ้นจี่มากๆเลย น้องใส่ชุดไทยน่ารั มากแล้วสีชมพูด้วย นี่ไหมสีเข้ากันกับชุดเลย
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire.
เข้าไปข้างในกัน ตอนนี้คือเกือบหกโมงเย็นแล้วนะ ไม่มีแดด ถ่ายรูปกำลังดีเลย คนก็ยังเยอะเหมือนเดิม ขึ้นไปข้างบนกัน โอ้ดูบริเวณนี้สวยมากเลยอ่ะ
Two hearts running wild.
สวยมาก
Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed.
คนเยอะ ขอขอเดินรอบๆ
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild.
คือหกโมงเย็นแล้วนะ คนก็จะบางๆตา ก็เราก็จะได้ถ่ายรูปได้หลายๆมุมเพราะคนไม่ค่อยเยอะ เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าทำหมวกหาย ลืมลืมหมวกไว้ในร้านแล้วหาไม่เจอ อ๋ออ๋อแกะผมก่อน เข้ามาวัดอรุณ ตอนหกโมงกว่า กำลังจะเดินกลับอยู่แล้ว แล้วคราวนี้มาเห็นเขากำลังเปิดไฟแล้วแบบสวยมาก ก็เลยต้องเข้ามาดู ดูดิ โอ้ เห็นไหม สวยมาก วันนี้รันก็พามาใส่ชุดไทยไหว้พระที่วัดอรุณนะ เหตุเกิดก็คืออย่างที่บอกตั้งแต่ต้นคลิปก็คือว่าตอนปีใหม่มาไหว้พระที่วัดอรุณแล้วเห็นเขาใส่ชุดไทยกันเยอะๆ ก็มีความรู้สึกว่าอยากใส่กับเขาบ้าง วันนี้ก็เลยมา mission complete เรียบร้อย <laughs> แต่ก็จะดูแปลกตาเนาะ ดูไม่ค่อยคุ้น ไม่ค่อยคุ้นกับตัวเองเท่าไหร่ รันมาถึงวัดก็ประมาณบ่ายสามโมงครึ่งแล้วนะ ใส่ชุดไทยใส่อะไรเสร็จก็คือกว่าจะได้เข้าไปในวัดก็สี่โมงแดดก็อ่อนๆละ คนก็จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่ก็ยังเยอะอยู่ แต่ก็คือก็จะได้วิวได้ภาพสวยๆ ตอนที่แบบช่วงเย็นๆ มีพระอาทิตย์ตก คนก็จะน้อยหน่อยก็อาจอาจจะบางมุมอาจจะต้องยืนรอ ก็ถ้าใครมาก็เดินเข้ามาข้างในหน่อยนะ ก็จะมีร้านที่ราคาแค่ร้อยห้าสิบบาท ถ้าร้านข้างหน้าก็จะประมาณสองร้อยชุดก็สวยๆเหมือนกันหมดเลยนะ มีเครื่องประดับแล้วก็ทำผมให้ด้วย อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้รันด้วยนะ ไป แหละ
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild.
ไปกันนะ
Never sleep, never.